สบายดีพี่น้อง สวัสดี FC ที่ฮักแพงสู่คู่สู่คน พ้อกับน้องสาวหล่าคือเก่าพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็
สบายดีเนาะ
มัดข้าวพี่น้องเอ้ย
ของข้าวเพิ่นเลยจนมันกรอบคากกเนาะ
มันมัดสบายเลยเนาะ มันกรอบหมดแล้ว เม็ดมันก็กรอบเลยได๋ บ่ได้กรอบแต่นะ
จนมันลำมันสิตายคาต้น
เออ ลำมันตายเลย ตายคาต้นคาเหง้าเลย
แดดเดียว
แต่มันก็บ่อยากแห้งปานใด มันอัน
บ่ คันป่งใส่คันแบบบ่แห้ง
เออ บ่แห้ง ก็ป่งใส่คันนะ ข้าวแนวใดก็บ่แห้ง ของป่งใส่ขี้ดินเนาะ
ของลมมันบ่ซอดพื้น
แม่น ลมมันบ่พัด อันนี้ก็ผักกะแยงมันหลายแน่ทางพื้นนะเนาะ คันบ่มีผักกะแยงแฮงก็แห้งคัก
แห้ง อันนี้ก็ได้
แห้งบ่ แห้ง ปั่นได้แล้วบ่มื้อแลงนี่
ได้ คนละปั่นแล้ว
ใกล้แล้วมันสิแล้ว มื้อนี้ก็มัดข้าวพี่น้อง บ่ได้ยากเนาะ มีลุงมิน ลุงเทน ลุงเยี่ยม บ่าวไข่ สี่คน ห้าสาวเอื้อย หกน้องโตโน่ เจ็ดเขยหล่า เจ็ดคน จักสิแล้วบ่แล้วพี่น้องเอ้ย
สบายดีพี่น้อง ซอยกันมัดข้าวพี่น้องเอ้ย มื้อนี้
พร ไฮ่นี่คือว่าพรข้าวหลายเนาะลุงเนาะ
โอ้ย หลาย
เออ ไฮ่นี่แหละหลายกว่าหมู่ เออ ขะยาอยู่พรข้าว หยังลูก
อย่
ากกดออกเด้อ พรข้าวติดติดเลย ลมก็แฮงคักขนาดเลยมื้อนี้ ก็เลยไคแน่ซั่นล่ะ โอ้ย ฮ้อนเป็นฮ้อน
ข่อยว่ามันสิแฮงอยู่แท้เมื่อคืน
โอ้ย มันก็สิแฮงเลย
เป็กว่า
กรมอุตุเพิ่นว่าวันที่ 4 กับวันที่ 4
มาเซิบๆเบิ่งเมื่อคืน
เซิบเบิ่งแล้ว โอ้ย เขายังเกี่ยวข้าวไปซะก่อน
กายซะก่อนบ่
กายซะก่อน กายซะก่อน หาให้เขากีบเมฆซะก่อน ไผก็เกี่ยวหลายแหละพี่น้องเอ้ย บาดนี้หาคนงานก็ยังยาก แบบบ่าวดาวก็จักได้จักคนเนาะ บ่ได้ไปซอยกันเลย มีแต่คากับคา สิได้ คันได้ก็สิได้แต่เขาปะตะนะบ่จัก ท่งเทิงน่ะก็สองสามหม่องผู้เขาเจ้าเกี่ยว เกี่ยวแบบเกี่ยวเอาเองเด้ มันบ่มีคนงาน อยู่ทางพุ้น
ลมออกงงๆ บ่มีดอกฝนบัดนี้
เออ คันลมแฮงนี่
มันไว้ใจเนาะ อันนี้
คันลมแนวนี้ มื้อนี้ มื้ออื่นนี่บ่เป็นตามี สมเขาเจ้าว่านั่นแหละ แต่คันบ่มีลมนะ <laughs> โอ้ย
มีเรื่อง
คันสะงัดปึ๊บแล้วจากโลดได๋ อันนี้ โอ้ย ลมโตนอันนี้มันก็รับรองมื้อนี้นะบ่มีแน่นอน
อันนี้มันก็อุ่นใจเนาะ
ปลอดภัยเลย หายห่วง ไปเบิ่งทางนั้นนำพี่น้อง โอ้ ลมโตนขนาดพี่น้องเอ้ย เย็นสบายเลย บ้านเฮา คันหมดฝนปึ๊บ มื้อหนึ่งสองมื้อก็แม่น ลมส่งขนาดเลย นี่สิเป็นน้องโตโน่กับลุงเทน อยู่ตรงนี้เนาะ โอ้ ลมจนสิปลิว อีหยังโตโน่ นั่นแหละโตโน่เอ้ย มัดเคิ่งกลางโลด
มาพี่น้องเล่นน้ำครับ เย็นเจี๊ยบเลย
เย็นขนาดนั้นลูกเนาะ
ครับ
มัดหว่างกลางโลดโตโน่ เออ มันจั่งบ่หลุด
กลัวหลุดไหม
เฮาบ่ได้พาดเด้
รอบเดียวด้วย
โดย เฮาบ่ได้พาด นั่นแหละ มัดเคิ่งฮวงไปเลย แนวใดก็เขาสีบ่ยากดอก
โอ้ คือเจ้าของแท้
คันเฮาพาดนะ โอ้ บ่ได้เด้มัดเนี่ยนะ
ไม่ได้แล้ว
พาดบ่หล่น มันเข้าตอกหมด
ไม่ผ่านนี่
เออ
โอ้โห นี่พาดไม่ลงหรอก
พาดไม่ลงมาคา
ต้องเป๊ะ
มันต้อง
เป๊ะๆ เลย
ต้องหัวน้อย
ใช่ ต้องเสมอ
เสมองามเลยนะ
หัวลีบ แล้วก็หมากมันต้อง
กิ้วหลายๆ รอบเนี่ยติโตโน่ กิ้วหลายๆ รอบเนี่ยมันสิหลุดก่อน หาบ่ออกแล้วพอซั่น เออ เสียบไว้โลด ทางนั้นสิเป็นลุงเยี่ยมพี่น้องเอ้ย ไฮ่น่ะมัดแล้วบ่โตโน่
ยัง
เออ น้ำเต็มไฮ่นา คันตอกแห้งก็บ่ได้ยาก จุ่มเลย น้ำเต็มไฮ่นา
โอ้ย ทำไมหัวมันโปแท้
<laughs> เอาไปเอามาแล้วมัดแต่ฮวง
เออ มัดแต่หัวมัน
มัดแต่ฮวงข้าวเลยบาดนี้
หัวโป
บ่ได้อยู่กลางซ้ำ อยู่กับท้ายข้าวเลย
โอ้ ตายเว้ย
มัดใหญ่เลยบ่เห็นบ่ ของลุงเพิ่นนี่ก็ยังบ่ได้เกี่ยวจักกกพี่น้องเอ้ย อีกน่าสิมื้ออื่นมื้อฮือเพิ่นก็สิลงมือ
โอ้โหใหญ่โพดไหม ใกล้จะไม่ถึงรอบเดียวไม่ถึงอ่ะ
อ๋อเมียก็จะมาจากฮอดบ่
เนี่ยเที่ยวรอบเดียวไม่ถึง นั่น ขนาดออกรอบเดียวใกล้จะไม่ถึง
แม่อ้าวซ้อมบอก
แดดเดียวครับ
เดียว
ครับเกี่ยวเมื่อวานนั่น
นะ
ครับ
อยู่ว่าไหนเนาะ
ครับว่าข้าวมันแห้งพอดีนะ
แห่งเดียวสวัสดีพี่น้อง
ครับ
โอ้ยเนาะ
มันไม่ค่อยได้ตากนานอันนี้ลมด้วยวันนี้ก็พอแห้งอยู่มั้ง
โอ้
ไวอยู่
แห้งเนาะ
ครับ
แดดเดียวแห้งเลยนี่
ข้าวมันกรอบแล้วนะลุงเนาะ
ดูมันหมากขอบเนาะ
โดย
ตามขอบ
ของไผก็กรอบหลายเลยแหละของไผก็ได้ รอแต่ผลอยู่
ไปรอพ้น
ข้าวจนลงเลย
ของหอยปีนี่ยังบ่ทันก่อจักกกเลย
โอ้โพดเนาะลุงเนาะนี่ว่า
<laughs> เอาก่อจักกก
ที่แท้ จนลงเลยเนาะลุงเนาะ
จนลกแล้ว
ข้าวเจ้าบ่ลุงลงนะ
ด้วยกับเขาอัน
ข้าวเหนียวก็ลงคือกัน
เขาเหนียวลงส่งให้
ชุกมาทงเลยเนาะลุงเนาะ
ด้วย
โอ้ยลุง
แต่ว่าถ้าพ้นนี่แหละ
เออไผก็พังแต่ฝน
จะเกี่ยว
คันแม่นว่าบ่มีฝนจะว่าเกี่ยวมาเครื่องทงน่ะบ่จักเนาะ
ดู แต่เขาจะเกี่ยวพายุจะเข้าอีกแล้วเหรอ
เออ โอ้
โอ้ยว่ะ
ยโพดอีหลีปีนี้จำว่า อยาก ห้ำคู่คน
เขาป้าได้นั่นห้ามมา40กว่ากระสอบ
ปาโต
ขายก็จะขาย
เออคือกับของข่อยตอนแรกและ43สอบห้ำหมด ห้ำครึ่งหนึ่งห้ำซาว
ห้ามเศร้า
โดย ขายหมดเลย
ขายไปเลย
โดย
<laughs> เขาให้กิโลเท่าไหร่เขาเปียก
ข้าวเปียกข้าวแห้งก็ซ้ำกันเลยลุงเอ้ย
ราคา
เก้าครึ่ง
เก้าครึ่ง
โดย
โอ้เปียก เปียกกันสำคัญ
แม่นเปียกก็ซ้ำกันแห้งก็ซ้ำกันแบบนี้คันไผอยากขายพอเอาน้ำไปใช้เนาะ
แม่น
<laughs> ให้มันหนัก
นัก
เว้าเล่นพี่น้องเอ้ยแต่ราคาน่ะซ้ำกันเลย
แต่ว่าถ้าน้อยฟังว่าถ้าเขาบ่อยากแห้งในกิโล7 บาท
กิโล7 บาทบ่เอออันนี้นะบ้านเฮานี่
โดย
เก้าครึ่งหมดได้ตอนขายน่ะตอนนี้จัก
แปลว่าแบบแห้งบ่แห้งเปียกบ่เปียกกันเป็นราคาเดียวเนาะ
แม่นมันผู้เปียกก็ได้เปรียบเลยเนาะ
โดย
มันนั่นมันก็หนักกว่าผู้บ่เปียก
ว่า คันว่าข้าวเปียกกิโล7 บาท
เออ
ข้าวแห้งกิโล9 บาทคือมันห้วยว่า
เออ ยันอยากตากอยู่เนาะ
มันก็ต้องตากมันก่อนนะ
เออ มันลงหลาย
โดยราคามันครึ่ง
มันแม่น ลงไปตั้ง 2 บาทพู้น
ลงไปอยู่ คันแม่นว่าโตนหนึ่งก็ตกประมาณขาดไป 2,000 ปลาย
เออ 2,100 เออ 2,500
2,500
เออ โต โอ้ ถือว่าหลายเด้เนาะลุง
โอ้
2,500 บ่แม่นสิน้อยๆ
ไปมาโลดลงแบบมันนั่นเลย แบบผู้โต
คือว่าแล้วเผื่อเขาไปอบ เขาก็
เอาเขาไป เขาเจ้าก็ไปขายก่อนเอา
เออ เขาไปขาย ว่าใส่โรงสีใหญ่เขาแล้วนะ เขาไปอบ
โดยบาทสมมุติเขาซื้อเนาะ 7 บาท เขาไปขายก็ 10 กว่าบาทคือเก่า
เออ ราคาส่ำเก่า
ราคา
เขาผู้มันเป็นนายหน้ามาซื้อนี่เนาะ พ่อค้าคนกลางนี่ มีแต่ได้กับได้
มีแต่ได้กับได้ เฮามีแต่ถืกกดอย่างเดียว
เออ เฮามีแต่ถืกกด โอ้ยเนาะ บ่เป็นตาขายเด้คันนั้นนี่
โอ้
ตากซะก่อนเนาะ
โดย โดย
จั่งขายก็ได้
จั่งใดก็ขอให้มันพ้นๆ ก่อน
แม่นลุงเอ้ย คันเฮาสิไว้กินเนาะ สักหน่อยผัดฝนฮำมัน ข้าวผัดดำ
มีแต่กินอย่างเดียวนะข้าวนะ
น่ะ คันนั้นนะ
บ่ได้ขาย
เออ อย่าให้มันฮำลุงเอ้ย มันสิดำ
ขายข้าว 5 สอบมาเว้ย
โดย
ข้าวเก่าเด้ ลุงเพิ่นน้องมอดเพิ่นก็เลยว่าเพิ่นเอาอายจะซื้อให้เพิ่นแล้ว เขาก็เหลือข้าวอยู่ 8 สอบ เพิ่นก็เอามาขาย 5 สอบ ได้เงิน 1,260 บาท
5 สอบนำบ่ลุง
โดย กิโล 8 บาท
พัน แม่นข้าวเก่าเพิ่นลงกว่าข้าวใหม่เด้เดี๋ยวนี้
ปกติข้าวเก่ามันสิแพงมา
เออ ปีนี้เพิ่นข้าวเก่าถืก
แล้ว
ข้าวเก่าถืก ปีนี้เขาก็เว้าอยู่กิโลละ 8 บาท ข้าวใหม่ 9 บาทครึ่ง แต่ตอนนี้จักแล้วมันข้าวออกหลาย จักมันกิโลเท่าใดเดี๋ยวนี้ ก็น่าสิ 9 บาทคือเก่าบ่จักแล้ว 9 บาทครึ่งคือเก่าบ่จัก
ข้าวใหม่นี่เอา
โดย ยังบ่ฮู้แล้วตอนนี้ มันก็น่าสิส่ำนี่ติ มันบ่ทันลงติ
แม่นๆ เขตนี้เนาะ
เออ คันลงไปก็บ่เป็นตาขายแล้ว แต่ 9 บาทครึ่งนี่ก็ถือว่าถืกเลยเด้นี่
เหลือปีแรก 10 บาทเนาะ
เออ ปีแล้วนี่ 10 บาทได้ข้าวใหม่ มันก็ขายนะตันหนึ่งก็หมื่นเนาะ อันนี้ 9,500
ค่าปุ๋ยก็แพง
โอ้ แพง
ว่าจะมาจ้างคนอีกเนาะ
โอ้ย จ้างคนหลก คนดำ คนเกี่ยว ค่าปุ๋ย ค่าน้ำมัน จ้างค่าไถ ค่าคาด โอ้ย จ้างทุกอย่างนะ
มีแต่ว่าง่ายว่าพ่อค้ามีแต่ได้กับได้
มีแต่ได้กับได้ เขาเจ้าหารอซื้อโลด
แก่ข้าวแต่ละมื้อนะ แต่ละรถเป็นรถเป็นรถ
เออ เต็มคู่มื้อเนาะ
เขามาแก่มาทางคนอายุคน
โดยพี่น้อง คลิปนี้ก็สิขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนเนาะ แม่นลุง พากันมัดกายมาซื่อๆ พู้นแล้วจั่งกลับไปมัด สิมัดข้าวอีกแล้วเด้อพี่น้อง ขอบคุญขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชม พบกันใหม่คลิปหน้า สบายดี